เพื่อพบ ดินตกสยบหมู่มารคนออกจากบ้านรวมพลังเสื้อแดงครับเพื่อรุก เตรียมทุกทุกระแหงเพื่อการเปลี่ยนแปลงแรงก็แรงกลัวความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิ เรียนจดจำใส่หัวแดนไปทั่วสู่ชัยชนะ เพื่อพบ ดินตกสยบหมู่มารคนออกจากบ้านรวมพลัง
ทุกจังหวัด
เสื้อแดง
ในประเทศไทยที่เคารพครับ
ครับ เพื่อรุก
ของคนเสื้อแดง
เตรียมทุกทุกระแหงเพื่อการเปลี่ยนแปลงแรงก็แรงไม่กลัวความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิ
ไอ้เทพเทือกไปที่ธัญญาก็เจอตีน บริหารประเทศไม่ได้เลยแล้วมึงอยู่ทำเหี้ยอะไร ประเทศไทยคนไทยไม่ใช่คนโง่
เรียนจดจำใส่หัวแดนไปทั่วสู่ชัยชนะ มา เถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน มา เถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน
เมื่อวันก่อน เสียดาย ดังนั้นแล้ววันนี้ไอ้นโยบาย
ความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิ บทเรียนจดจำใส่หัวแดนไปทั่วสู่ชัยชนะ มา เถิดมาสิ พี่น้อง
การปฏิวัติประชาธิปไตยรอบสองนะครับ
แด งทั่วแผ่น ดิน
อำมาตยาธิปไตย
มา
ก็คือการกำจัด
เถิดมาสิ
ความคิด
พี่น้อง
ก็คงไปประท้วงได้และคงเข้าไปนั่งในห้องบรรยายได้
แด งทั่วแผ่น ดิน
ทางการรัฐบาลอังกฤษ สุดท้ายพ่อแม่พี่น้องครับพวกเราจะไปครับวันที่ยี่สิบ กลุ่มเสื้อแดงสุพรรณบุรีจะจัดชุมนุมที่วัดป่าเลไลนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวัดใกล้เคียงสุพรรณนะครับว่างๆไปครับจะชุมนุมจะเลี้ยงโต๊ะจีน จะครอบงำพี่น้องภาคกลาง
สู่ประเทศไทย บอกว่าเราจะต้องมาร่วมกันสร้างความสมานฉันท์เราจะต้องมาทำให้การเมืองของประเทศเรามีความพร้อมมีความสมานฉันท์จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐสภาแล้วจะต้องได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชนวันนี้ประชาชนคนเสื้อแดง ไอ้นู่นกู้ชาติไอ้นี่ก็เอาชาติไปกู้ผมก็ต้องบอกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้ขอกราบแทบเท้าวิงวอนพี่น้องประชาชนที่เคารพวันนี้ผมขอให้พันธมิตรได้จัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพื่อพี่น้องประชาชนจะได้ลงประชามติกันเสียทีว่าสิ่งที่พันธมิตรได้นำเสนอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองใหม่เจ็ดสิบสามสิบถ้าพวกมึงชนะกูยอมไม่เป็นนายกรัฐมนตรีกับพี่น้องว่าในสิ่งที่ท่านกำลังจะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งคณะปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งคณะไหนก็แล้วแต่ผมต้องถามพรรคประชาธิปัตย์โดยการนำของนายอภิสิทธิ์ว่าวันนี้คุณจะปฏิรูปอย่างไรเพราะคนที่คุณเอานั่งหัวเป็นประธานนั้นนั่นคือเลือดเนื้อเชื้อไขของชาแดงทั้งแผ่นดินและขับไล่ประชาธิปัตย์ทั้งแผ่นดิน
เพื่อพบ เตรียมตบสยบหมู่มารคนออกจากบ้านรวมพลังเสื้อแดง ครับ เพื่อรุก เตรียมบุกทั่วทุกระแหงเพื่อการเปลี่ยนแปลงแรงก็แรงกลัวความจริงทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิส่วนตัวบทเรียนจดจำใส่หัวแดงด้วยหัวสู่ชัยชนะ
นี่เป็นเรื่องนะฮะ แนะนำ มีนายทหารบางคนก็โทรศัพท์มาให้เกิดสติปัญญา แต่ผมก็ถามกลับไป
เพื่อพบ เตรียมตบสยบหมู่มารคนออกจากบ้านรวมพลังเสื้อแดง ครับเพื่อรุกเตรียมบุกทุกระแหงเพื่อการเปลี่ยนแปลงแรงก็แรงไม่กลัวความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิ บ้านเมืองอยู่ในสภาพ จดจำใส่หัวแดงไปทั่วสู่ชัยชนะ มาเถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน
บ้านเมืองมีความ
มา เถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน
มีรัฐบาลที่ไร้ เป็นกลุ่มเสรีชนนะครับกลุ่มเสรีชนและกลุ่มเสรีชนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ช่วยต่อสู้กับคนเสื้อแดงมาโดยตลอดและเป็นกลุ่มนักรบไซเบอร์ประเทศไทยก็ชิบหายวายป่วงเพราะไอเอ็มเอฟมาจนถึงทุกวันนี้ สิบปีผ่านมา รอยคราบน้ำตาปัญหาของคุณอภิสิทธิ์นั้น คิดได้อย่างเดียวคือกู้กู้กู้และกู้ เอาละครับกลุ่มเสรีชนก็เดินเร็วเหมือนกันนะครับพี่น้องขอบคุณเสรีชนอีกครั้งนะครับ ผมไม่ได้อิจฉาหรือต่อว่าลงฉันกับกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อใช้ในการขับไล่รัฐบาลให้พ้นไปซะ
ความจริง ทิ่มแทงศัตรู ต่อสู้ พิทักษ์สิทธิ บทเรียนจดจำใส่หัวแดงไปทั่วสู่ชัยชนะ มา เถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน มา เถิดมาสิ พี่น้องแดงทั่วแผ่นดิน
อยู่ในนั้นหกหมื่นหกพันนาย ตำรวจอีกหนึ่งหมื่นแปดพันนาย กับที่ติติงมา ในเรื่องการใช้งบการดำเนินนโยบาย ที่จริงแล้วไม่ต้องการขัดแข้งขัดขารัฐบาล แต่ว่าด้วยความเป็นห่วงใยคนไทย
ขออนุญาตแจ้งเรื่องรถ ลืมปิดไฟครับ แก้วอยู่แล้ว คิดถึงการของการต่อสู้ หนทางที่เราเดิน เป็นทิศทางแห่งความชอบธรรม พระประชาชนคนส่วนใหญ่ทุกยากตรากตรำทั้งถูกเยาะเย้ยเหยียบซ้ำประณามว่าโง่งมงาย มิเคยลุกวันกันฟ้า ทุกอย่างไม่ย อมจำนน
แต่อาวุธของคนเสื้อแดง มันก็แค่ตีนตบ มันก็แค่ไข่ไก่ มันก็แค่ขวดน้ำ
ขณะที่พวกมึงซึ่งเป็นหัวหน้าคุมกำลังทหารเข้ามายึดอำนาจ เวลานี้ร่ำรวยไปเพราะนายหน้าค้าอาวุธ รวยกันเพียบพี่น้อง เดี๋ยวครับท่านนายกครับ พอท่านทักทายขึ้นมาเท่านั้นแหละพี่น้องเสื้อแดงก็ชัยโยโห่ร้องต้อนรับจนผมฟังท่านไม่ถนัดเลยเอาให้เขาโห่ร้องต้อนรับเสียอีกทีนึงให้เขาอิ่มใจ
คุณวีระครับ
ครับผม
เมื่อกี้นี้ ฟังว่า คุณอภิสิทธิ์ของประชาธิปไตยที่อังกฤษ
ครับ
ก็เอาที่เหล่านี้มาแพ็ครวมกัน แล้วไปขายต่อขายในอเมริกาไม่พอเอาไปที่
หน้ามนไม่เคยหวั่นเกรงจำลองสนที่ปวดเก่ง งานเก่งเมื่อเจอสา บ้านเมืองวันนี้เหมือนว่ามีพวกนักเลงใหญ่ เขา ทำเนียบเอาไว้เห็นต่างไม่ได้ทำลายคนดี